ใครที่ทำจมูกครั้งแรกหรือว่าเคยมีปัญหามาแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเทคนิค OPEN ปรับโครงสร้างยืดผนังกั้นจมูกแบบปลายไร้ซิลิโคนนี้ตอบโจทย์มากจริงๆนะครับผมเคสนี้จากที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับผมที่ทำกว่า 5 ชั่วโมงนะครับผมแต่ท่านเห็นรอยช้ำไหมครับไม่มีรอยช้ำเลยนะครับ
วันนี้คุณหมอจะถอดเฟือกคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราจะมารอรุ้นรอชมกันนะคะ ว่าหลังจากที่ถอดเฟือกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
สุดค่ะ
เหนียวมากๆคุณผู้ชมดูดิ
เพิ่มกาวมาป่ะคะเนี่ย เป็นไงฮะ
สวยมากคุณผู้ชม
สวยไหมฮะ
อันนี้คือแค่7วันแค่นั้นเอง ใครที่อยากจะมีจมูกพุ่งๆสวยๆแบบนี้นะคะ โดยปลายจมูกไร้ซิลิโคนต้องมาจัดที่นี่เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลเลย